มีแจกอีกนะคะบอกเลยใครที่อยู่กับเราตั้งแต่ต้นยันจบเรามีของแจกให้แน่นอนเป็นของรางวัลนะคะแล้วบอกเลยนอกจากของแจกแล้วเนี่ยราคา9 บาทเนี่ยจัดให้แน่นอนจัดให้แน่นอนค่ะอ่ะลิปสติกอ่ะคุณชาติชาติเย่ๆแล้วโอเคทักมาหลังร้านเลยค่ะ คุณชาติชาติโชคดีมากเลยอ่ะ
กดติดตามร้านด้วยนะคะ
อย่าลืมกดติดตามร้านด้วยนะคะใครที่ได้ของแจกไปแล้วไม่กดติดตามร้านก็คือจะลิฟเลยนะไม่ให้นะคะโอเคไหมอย่าลืมกดติดตามร้านด้วยนะคะทุกคนใครอยากได้สินค้าราคาดีพิเศษแบบนี้ติดตามร้านค้าไว้เลยค่ะเดี๋ยวเราจะมาอธิบายลิปสติกกันบ้างเพราะว่ามีคนรอลิปสติกกันเยอะมากนะคะระหว่างนี้นะคะกดหัวใจก่อนได้เลยนะคะกดหัวใจก่อนได้เลยเดี๋ยว 20,000 ดวงจะมาแจกอีกนะคะ 20,000 ดวงจะมาแจกอีกยังไม่บอกนะว่าแจกอะไรยังไม่บอกว่าแจกอะไรค่ะตอนนี้ขอ 20,000 ดวงเดี๋ยวจะมาแจกอีกนะคะอย่าลืมกดติดตามร้านค้าด้วยนะจ๊ะราคาคุ้มมากจริงๆราคา9 บาท9 บาทเท่านั้นค่ะกับลิปกลอสตัวนี้นะคะเดี๋ยวแกะดูสีนี้ให้ด้วยสีนี้ สี B02 นะคะ สี B02 ก็จะมีความสดใส ขึ้นมานิดนึงนี่อันนี้01อันนี้02จะเป็นกล่องนี้นะคะ02นี่ อันนี้01นี่แบบนี้ค่ะใครกำลังมองหาลิปกลอสจัดเลยค่ะราคา9 บาทเท่านั้นซื้อไปแจกเพื่อนยังคุ้มเลยเอาสิ ราคา9 บาทนะเดี๋ยวไปกันต่อแล้วนะคะ จะเป็นสีสวยมากใครที่ชอบแต่งสายฝอต้องจัดเลยนะตัวนี้แนะนำมากแล้วเนื้อดีมากเป็น matte ที่ไม่แห้งเกินไปเป็น matte ที่ไม่แห้งเกินไปเพราะถ้าแห้งเกินไปอ่ะปากจะแห้งมากแล้วก็จะไม่สวยปากจะแตกลอกๆเป็นแผ่นๆนะคะตัวนี้คือดีงามมากไม่แห้งเกินนะคะแต่ว่าเป็น matte อยู่ให้เนื้อที่แบบว่ากำมะหยี่นิ่มๆนิดนึงนะคะสวยมากตัวนี้ราคา100กว่าบาทเท่านั้นเอง135ค่ะ
139 บาทค่ะ
139 บาทเท่านั้นนะตัวนี้นะคะ139 บาทเท่านั้นถูกมากลิปราคา100กว่าบาทแต่ว่าคุณภาพดีขนาดนี้จัดเถอะแต่ว่ามี2สีเท่านั้นนะใครที่ชอบแต่งสายฝอแบบว่าหรือแบบดูเข้มๆหน่อยต้องจัดเลยนะคะตัวนี้ดีงามมากจริงๆแนะนำเลย ตอนนี้ 30,000 หรือยังอ่ะยังไม่ถึง 30,000 เลยขอ 30,000 หัวใจนะคะระหว่างที่แม่ค้าพูดไปก็กดหัวใจรัวๆมาได้เลยค่ะเพราะว่าเดี๋ยวถ้าครบ 30,000 เมื่อไหร่จะแจก cushion นะจ๊ะแจก cushion นะจ๊ะเร็วรีบกดมาด่วนเลยค่ะขอ 30,000 หัวใจค่ะตอนนี้แชร์บอกเพื่อนไปก่อนได้เลยนะว่าจะแจก cushion แล้วจะแจก cushion แล้วถ้าครบ 30,000 ปุ๊บแจกปั๊บนะคะ ตัวไหนราคา9 บาทบ้างจ๊ะ จะเป็นตัวนี้นะคะ
เป็นลิป
ลิปกลอสนะคะตัวนี้ ลักษณะกล่องจะเป็นแบบนี้ค่ะราคา9บาทเท่านั้นนะคะปกติราคา74บาทปกติราคา 70
เราขึ้น flash sale อยู่ค่ะ9 บาท
เราขึ้น flash sale อยู่นะคะราคา9บาทเท่านั้น
สามารถกดตะกร้าสีชมพูเข้าไปและดูสินค้าได้เลย
หาไม่เจอนะคะสามารถกดตะกร้าสีชมพูได้เลยค่ะด้านล่างตรงหน้าคอมเมนต์นะคะสามารถกดเข้าไปดูได้เลยค่ะราคา flash sale 9บาทนะตัวนี้แล้วก็ นี่ยาทาเล็บค่ะสีนี้สีชมพูฟุ้งฟิ้งแบบนี้ราคา9บาทเท่านั้นนะคะตัวนี้ดียังไงเป็นสินค้าที่แห้งเร็วนะคะทาแล้วแห้งเร็วมากแล้วก็สามารถลอกออกได้เลยไม่ต้องพึ่งน้ำยาล้างเล็บไม่ต้องพึ่งสำลีไม่ต้องพึ่งอุปกรณ์ใดๆก็คือ
เขาบอกว่าต้องซื้อพรุ่งนี้ไหมคะ
ไม่ได้ค่ะต้องซื้อเดี๋ยวนี้วันนี้และตอนนี้ค่ะที่ร้าน
หมดแล้วนะคะราคา9 บาท
ลิป9บาทหมดแล้วเลิศมาก
ว้า วเลิศมากตอนนี้
ตอนนี้หมดแล้วอันนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อันนี้หมดแล้วเรียบร้อยไม่เป็นไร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 นะ
กดติดตามร้านไว้ค่ะ
กดติดตามร้านไว้ได้เลยนะคะเดี๋ยวจะมีมาสินค้าราคาพิเศษแบบนี้อีกติดตามร้านค้าไว้ได้เลยนะคะ